เอาละครับ ตอนนี้อยู่ที่โถงหนึ่งแล้ว โถงหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโถงใหญ่ โถงแรกเลย จะต้องขึ้นไปอีก กว่าจะถึงนี่ก็บอก2 กิโลกว่าครับนี่ มันมีความพรุนสูง ถือว่าเป็นหินอ่อนนะไม่ได้หินที่แข็งอะไร นี่ทิ้งท่อสูบน้ำเลยไว้
เยอะกว่านี้อีกครับมันเป็นท่อ
แต่ว่า นักดำน้ำนี่ก็แบก
ครับ ถังออกซิเจน
อุปกรณ์ออกซิเจนผ่านตรงนี้
มันมีตอนที่ลำเลียงช่วยนะถึงจะทหารเกณฑ์ตรงนี้จะเป็นจุดคัดแยก
โทษครับแล้วก็จินตนาการนะครับเรายังแบกอุปกรณ์แบบถังออกซิเจน นะครับ ท่อหินย้อยงดงามนะครับ ตอนนี้ยังมีความแฉะอยู่เพราะได้เราเป็นความชื้นตลอดทั้งปี จำได้ไหมฮะที่มีคน
เข้าไปใน
นี่คือ
พง คือคริสเจเวลน่าจะเป็นเจสันครับปรากฏไหนรู้ไหมฮะถ้าตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยถ้าเกิดเชือกคุณหลุดมือแล้วก็ดันไปปรากฏว่าวันนั้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพราะว่าเขาก็ควานหาเชือกแล้วมันเจอฮะปุ๊บ ทางนี้มาเจอใครดร.ริชาร์ดแฮร์ริสจากออ
หลายทีแล้ว
ตอนนี้ยังไม่สามารถขึ้นมาลอยคอได้นะครับเช็คโน้ตนี้ของท่านด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าในแผนที่ของฝรั่งเศสข้ามเพดานนี้ มันจะมุดข้ามเพดานไงฮะแล้วหัวโหม่งนะฮะ
โอ้โห
เข้าใจยังครับ
ตอนที่ดำน้ำ
ครับบางคือใช้คำว่าบางท่านก็ไม่ใส่ เขาสอยนั่งสอยเห็นกันสดๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่มี ก็จะแตกต่างกันเพราะว่าตอนนั้นทีมดำน้ำอังกฤษเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่เอาสังเกตครับข้างล่างเนี่ยท่าน มัน
คือมันเกินกว่าที่คิดนะครับมองอะไรไม่เห็น ทัศนวิสัยเป็นศูนย์เลย แต่ที่มันยากด้วยก็คือบางทีมันทั้งบกทั้งน้ำเนี่ยต้องแบกอุปกรณ์ซึ่งหนักมากเนี่ยผ่านเส้นทางอย่างนี้นี่ผมตัวเบาเลยนะครับไม่มีอะไรต้อง ยกนิ้วให้เลยว่าเขาทุ่มเทเสียสละ ซีลบก ส่วนนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุดเพราะว่ามักจะเอาตัวเข้า ดำเข้าไปตรงนี้ซึ่งมันติดนะครับมันถูกรับด้วยน้ำตลอดเวลา